ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ธุรกิจต้องคำนึงถึงความอยู่รอด ความมั่นคงหรือผลกำไร แต่สภาพความเป็นจริงทุกวันนี้ผลกำไรอาจไม่ใช่คำตอบเดียวที่จะยืนยันว่าจะทำให้องค์กรมีความมั่นคง หรือมีความยั่งยืนได้ ตัวอย่างมีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งองค์กรเหล่านี้ในอดีตล้วนแต่เป็นองค์กรที่มีชื่อเสียง มีสาขามากมาย มีความมั่นคง มีผลกำไรเป็นที่ยกย่องของคนทั่วไป แต่สุดท้ายด้วยปัจจัยหลายอย่าง องค์กรเหล่านี้ก็ถึงจุดจบเปลี่ยนสภาพหรือล้มละลายหายไป แสดงว่าในยุคปัจจุบันผลกำไรหรือขนาดขององค์กรที่ใหญ่โต ไม่ใช่เครื่องค้ำประกันว่าองค์กรจะมั่นคงหรือมีความยั่งยืน หลายคนอาจจะสงสัยว่าความยั่งยืนที่ว่านี้หมายความว่าอะไร ตามผมมาครับ การพัฒนาอย่างยั่งยืนหมายถึงการพัฒนาที่สามารถตอบสนองความต้องการที่จำเป็นของคนรุ่นปัจจุบัน โดยไม่กระทบต่อขีดความสามารถในการสนองความต้องการที่จำเป็นของคนรุ่นต่อไป เห็นไหมครับ ถ้าเรามัวแต่มุ่งพัฒนาตนเอง โดยไม่คำนึงถึงชีวิตลูกหลานในวันข้างหน้า ความยั่งยืนก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อกล่าวถึงเรื่องของความยั่งยืนขององค์กรต่างๆในสังคม จำเป็นที่จะต้องกล่าวถึงปัจจัยที่จะทำให้องค์กรแห่งนั้น สามารถดำเนินกิจการได้ในระยะยาว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วปัจจัยหลักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืนมีอยู่ 3 ปัจจัย ได้แก่ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เช่นเรื่องของผลประกอบการ ผลกำไร ผลตอบแทนในด้านอื่นๆ ที่สามารถหล่อเลี้ยงธุรกิจให้ดำเนินค้าขายต่อไปได้ ปัจจัยด้านสังคม เช่นการคำนึงถึงทุนมนุษย์ ทั้งในองค์กร ลูกค้า และคนในชุมชน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี และปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งให้เกิดผลดีต่อทุนทางธรรมชาติ โดยการปกป้องโลกของเราใบนี้ สิ่งสำคัญเราต้องสร้างสมดุลของปัจจัยความยั่งยืนเหล่านี้ให้ดี และทุกองค์กรในโลกนี้ต้องมีปัจจัยความยั่งยืนเฉพาะ3เรื่องนี้เท่านั้นหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ นี่เป็นเพียงหลักทั่วไป แต่ละองค์กรต้องค้นหาว่าอะไรคือปัจจัยความยั่งยืนของตน แล้วการไฟฟ้านครหลวงของเรามีปัจจัยความยั่งยืนกี่ปัจจัยทราบไหมครับ 1 ปัจจัย 2 ปัจจัย หรือ 3 ปัจจัย ไม่ใช่ครับกฟน.ของเรามีปัจจัยความยั่งยืนถึง 4 ปัจจัยด้วยกัน ถ้าเปรียบองค์กรเป็นรถ ปัจจัยความยั่งยืนก็คือล้อที่จะนำพาองค์กรไปสู่จุดหมายที่ต้องการ ปัจจัยแรกได้แก่เรื่องมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐศาสตร์ เช่นประสิทธิภาพที่ดีของระบบจำหน่ายไฟฟ้า การเตรียมพร้อมของกฟน.ในระยะยาว การบริการสาธารณะ การจ้างงานในท้องถิ่น ปัจจัยที่ 2 ได้แก่เรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการลดทิ้งของเสีย น้ำเสีย ก๊าซเรือนกระจก การนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ การใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจัยที่ 3 ได้แก่เรื่องการยอมรับจากชุมชนและสังคม เช่นการปฏิบัติตนตามกฎหมาย นโยบายของรัฐ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชนท้องถิ่น การกำกับดูแลกิจการที่ดี การเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้อง และปัจจัยสุดท้ายได้แก่เรื่องสมรรถภาพบุคลากร เช่นการพัฒนาบุคลากร การจัดสรรบุคลากรที่เหมาะสมและเพียงพอ ความปลอดภัยในการทำงาน แม้เราจะรู้ว่าปัจจัยที่ยั่งยืนของกฟน.คืออะไร แต่การจะก้าวไปข้างหน้าตามปัจจัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เปรียบเสมือนรถยนต์ที่มีล้อทั้ง4ล้อยังไม่สามารถไปไหนได้ ถ้ายังไม่มีอุปกรณ์และเครื่องยนต์มาขับเคลื่อน กฟน.ได้เลือกตัวขับเคลื่อนที่เป็นมาตรฐานสากลเข้ามาใช้ขับเคลื่อนองค์กรไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มาตรฐานแรกคือการจัดทำรายงานแห่งความยั่งยืนหรือ Sustainability Report ตามแนวทางขององค์การแห่งความริเริ่มว่าด้วยการรายงานสากล หรือนิยมเรียกว่ารายงานตามแนวทาง GRI หรือ Global Reporting Initiative และมาตรฐานที่ 2 ISO 26000 ซึ่งเป็นมาตรฐานว่าด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมเข้ามาใช้ การจัดทำรายงานเพื่อความยั่งยืนตามแนวทางของ GRI ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจขององค์กร ที่จะมุ่งเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนรับทราบ ภายใต้หัวข้อที่องค์กรอื่นๆทั่วโลกยอมรับว่าเป็นเรื่องที่องค์กรชั้นนำต้องดำเนินการ เพื่อการเจริญเติบโตควบคู่ไปกับสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม เปรียบไปแล้วการจัดทำรายงานตามแนวทางของ GRI ก็เสมือนพวงมาลัยบังคับทิศทางของรถยนต์และเข็มทิศหรือเครื่องนำทาง ที่จะนำพาองค์กรก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างมั่นใจ สำหรับมาตรฐาน ISO 26000 เป็นมาตรฐานระหว่างประเทศที่กำหนดโดยองค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการมาตรฐานหรือ International Organization for Standardization หรือ ISO เพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับความรับผิดชอบต่อสังคมแก่องค์กรทุกประเภททั้งในประเทศที่พัฒนาแล้วและในประเทศกำลังพัฒนาในการสนองตอบความต้องการของสังคมที่ให้ความสำคัญกับการประกอบการอย่างรับผิดชอบต่อสังคม มาตรฐาน ISO 26000 มี 7 หัวข้อหลักที่สำคัญ ได้แก่การกำกับดูแลกิจการที่ดี สิทธิมนุษยชน การปฏิบัติด้านแรงงาน สิ่งแวดล้อม การปฏิบัติที่เป็นธรรม ประเด็นด้านผู้บริโภค และการมีส่วนร่วมของชุมชน และการพัฒนาชุมชน แม้ว่า ISO 26000 ไม่ใช่มาตรฐานบังคับ เป็นเพียงคำแนะนำให้องค์กรนำไปพิจารณาว่ามีประเด็นใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับองค์กรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กร แต่ก็เป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าองค์กรที่นำไปปฏิบัติ ถือเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเพิ่มขึ้น มาตรฐาน ISO 26000 จึงไม่ได้เป็นเพียงกระแสที่ผ่านมาและผ่านไปในระยะเวลาสั้นๆ แต่เป็นเสมือนภาษากลางในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมโลกในระยะยาว เปรียบแล้วมาตรฐาน ISO 26000 ก็คือเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนให้องค์กร รุดไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและรวดเร็ว การขับเคลื่อนกฟน.ให้ก้าวไปข้างหน้านั้นต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง เปรียบเสมือนรถยนต์ แม้จะมีอุปกรณ์และเครื่องยนต์ที่ดีเพียงใด แต่ถ้าไร้คนขับ ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นพนักงานในองค์กรจึงทำหน้าที่เหมือนคนขับ ที่จะต้องร่วมมือกัน และพร้อมใจกันนำเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมไปปฏิบัติ จนเป็นส่วนหนึ่งของงานในหน้าที่ เพราะไม่เพียงแต่จะเกิดประโยชน์ต่อกฟน.เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างองค์กรให้เติบโตอย่างมั่นคง ไปพร้อมๆกับสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป